เป็นการส่งท้าย story ของใครไป อยากให้ทุกคนทำให้เต็มที่ครับทำให้เต็มที่เล่นให้สนุก
บอสจะได้
ก็คือแพ้ด้วยกัน ชนะด้วยกัน
บอสจะได้ตายตาหลับพอดี
บอสจะได้ไปข้าราชการยศสูงแล้ว
ปิดกระเป๋าก็ด้วย
อะไรโคตรดื้อนะ
จริง
เล้งไงเล้งไงสัตว์อย่าดื้อ
โอเคแล้วก็อีกเรื่อง buff ครับเอาพอประมาณพอ story มันไม่เดือดขนาดนั้น
แล้วอย่าไป buff ศพนะพี่
buff ศพไม่เอาเลยครับ buff ศพไม่เอาเลย เอาแค่พอประมาณอย่าไปแบบ อย่าสร้างให้มันอุณหภูมิมันเดือดเกินไปเอาแค่พอประมาณสนุกสนุก
อ๋อแล้วถ้าเรื่องอุ้มนะคือถ้าใครไม่ได้อุ้มอ่ะผมว่าแนะนำไป รวมกันที่ไม่คุกก็ตรงแถวแถว แลนด์ไอ้เนี่ยไอ้24อ่ะเขาเรียกว่าแลนอะไรนะ
ลาดกระบัง
ลาดกระบัง
ลาดกระบังอะครับตรงแถวลาดกระบังก็ได้มันจะได้ไปช่วยแบบข้างบนหรือข้างล่างก็ได้ตรงแมป
โอเค
สะพานที่เราตีทีเอสก็ได้แถวนั้นนะกว้างอยู่
มีใครเพิ่มเติมอะไรไหมครับ พี่ถุยมีอะไรไหมพี่ถุย
อย่าตายเร็วก็พอ
เอ้ยบัตรอาเจลที่ให้ไปไม่ต้องพกในตัวหมดนะคะมา
มันเก็บใส่รถไม่ได้ใช่ไหม
ต้องเอาไปเก็บนะต้องเอาไปเก็บมันจะมีเก็บ
ได้เลยครับ
อันเจลอย่างเดียวนะครับทุกคนก็คือติดคุกอันเจลอย่างเดียวไม่ว่าคดีไหนอันเจลให้หมด
ได้ยินนะ
เข้าใจไหมครับลีโอ
ครับ
ทุกคนขึ้นรถเลยครับมีใครเพิ่มเติมอะไรไหม
ไปตู้ก่อนได้ไหมอ่ะ
บูมหน่อยบูมหน่อยบูมหน่อย
มา
ไปทำอะไรพี่หล่อ
มานี่ก่อนมานี่ก่อนมานี่ก่อนทุกคนมานี่ก่อน
เลยอยู่เต็มตัวเลย
มานี่ก่อน
Truman น้องมาเลย Truman
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไปบูมหน่อยบูมหน่อยบูมหน่อย
เต็งอยู่เนี่ยเต็งเลย
ผมขอพูดนะ story นี้เราอาจจะ เป็นการส่งท้าย story ของใครไป อยากให้ทุกคนทำให้เต็มที่ครับทำให้เต็มที่เล่นให้สนุก
บอสจะได้
ก็คือแพ้ด้วยกัน ชนะด้วยกัน
บอสจะได้ตายตาหลับพอดี
บอสจะได้ไปข้าราชการยศสูงแล้ว4 ปี
ถือว่า story นี้ถ้าเกิดชนะเราก็ถือว่าเป็นทำเป็นส่วนบุญให้พี่อ้นไปพี่อ้นเขาได้ตายจากเราไปแล้ว
โอเคไป
บอสเพิ่มอะไรไหม
กว่าจะได้
เพิ่มอะไรเร็วมา
ไปขึ้นรถขึ้นรถไปขึ้นรถไป
ที่โหลต้องไปเก็บของ
ปาขึ้นรถครับทุกคนขึ้นรถ
เซ็งเนี่ยเซ็งสุดๆจริง
ๆไหนคันไหนวะของผมวะ
เซ็งเลยผมบอกเลยวันนี้อารมณ์ไม่ดีด้วย
เลเวลแก๊งประชาชนครับ
แก๊ง
เล้งพาไปตู้หน่อย
เดี๋ยวไม่ทันเริ่มเลย
เดี๋ยวไปด้วยกันนี้อ่ะ
ไปด้วยกันนะครับไปด้วยกันนะไปด้วยกันนะ
อารมณ์ไม่ดีสุดๆเลยจริงๆ